วันนี้พี่ออกัสจะมาทำไข่เจียวแสนอร่อย นึ่งข้าวเหนียวอร่อย เรามาเริ่มปอกไข่กันเลย
โอเค ซึ่งไข่เนี้ยน้องออกัสไปเก็บมาจากฟาร์มที่ไปเที่ยวกันมาเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ
ไก่ เอาเลยครับ
โอเคนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง
เอา
แม่จะสอนวิธีการต่อเอาออกัส
มันขอ
ต่อค่อยๆต่อค่อยๆแล้วก็เอามือสองข้าง ไหนยัง
ไม่ได้
ยังไม่แตก ก็ค่อยๆอ้าวแตกแล้วเอาเร็ว <laughs> อ้าวเอาเปลือกไข่ไปทิ้งครับลูก เปลือกไข่ไปทิ้ง โอเค
แล้วก็ตีไข่เลย
อ้าว อย่าเพิ่งอีกใบหนึ่งทีลูก เอาไว้ข้างในนะเดี๋ยวร่วงมาหมดเลยนะ ไข่สดสดจากฟาร์มเลยนะ <laughs> ออกหมดยัง หมดแล้วไปล้างมือก่อนน้องเอาไปล้างมือก่อน
แม่เพิ่งตีเนาะ
เดี๋ยวน้องแม่ให้น้องตีเอง ล้างมือนี่ไงล่ะ
ก็ได้เลย
นางก็จะวุ่นวายนิดนึง
ตอนนี้ทุกคนวุ่นวาย
นี่ ไข่เจียวครั้งแรกของน้องอโอเคทำ ตี ตีเบาๆนะระวังให้อย่าให้หลุดออกมานะ ข้าวเหนียวนึ่งยายนึ่งไว้ให้แล้วใช่ไหม โอเค
น้องอ่ะ
โอเค หมุนไปหมุนไปตีค่อยๆตีค่อยๆตีให้ไข่แดงกับไข่ขาวเข้ากันดีๆลูก
เข้าแล้วบอกน้อง
หมุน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 ไปค่อยๆ ใช่เก่งมาก
ทำไมไม่เอาที่ เครื่องที่ตีไข่มาปั่น
เอาตีไข่ดีๆระวังไข่แตกไข่ร่วง
ไข่แตกเลยเหรอ
เอาเร็วๆทำดีๆทำดีๆ
จะมาเจียวไข่ดาวก็ได้
เจียวไข่ใช่ไหม อ้าวถ้างั้นเราใส่น้ำปลานิดหน่อยเดี๋ยวแม่ น้ำปลาอ่ะน้ำปลา
ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ
นิดเดียวพอนะลูกอย่าเค็มนะครับโอเคอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
แม่จะตี
แม่ว่ายังไม่พอนะน้องใส่น้อยเกินไปป่ะ
ว่าอีก
อีกน้อยเดียว โอเคพอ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 เยอะเกินไปเดี๋ยวจะเค็มเกิน โอเค
ให้น้องตีอีก
น้องทำเองอ่ะโอเค ระหว่างที่น้องออตีแล้วเดี๋ยวแม่จะเอากระทะมาตั้งไฟให้นะ หมุนเลยหมุนหมุน ตีตีให้เรียบร้อย
เปิดแก๊ส
ตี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 
มันเข้ากันยัง ใส่น้ำปลานะครับ
น้ำมัน
ใส่น้ำมัน
ใช่ไหม น้ำมันใช่ไหม
ใส่น้ำมันหน่อย
ใส่น้ำมันเข้าไป รอกระทะร้อนนิดนึง ใส่น้ำมันเข้าไป ไข่สองใบ น้ำมันก็นิดนึง โอเค
<laughs>
รอกระทะร้อนก่อน น้องตีไปเรื่อยๆ
หอม
หอมไหม
เอ๊ะ
ยัง โอเค เดี๋ยวรอกระทะ เดี๋ยวรอดูนะว่า มีความร้อนของกระทะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมเอาไข่ใส่กระทะ
เพราะว่ามันเท่า
ไหนแม่ดูสิว่าไข่ จริงๆแล้วเวลาเขาตีไข่เนี่ย ต้องตีอย่างนี้ เห็นไหม เพื่อให้ไข่ฟูใช่ไหม จะต้องตีให้นี่นิดนึง แม่ว่าน้ำมันเริ่มร้อนหรือยัง อ้าว เดี๋ยวลองทดลองดูดิ ร้อนแล้ว
น้องจะเท
น้องจะเท อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวแม่ขยับไอ้นี่มาไว้ใกล้ๆ รอก่อน ลง ลงมา
น้องแตงกินแล้ว
อ่ะ มานี่ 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 โอเค เอา ไม่ได้ เอามือข้างนั้นออก เอามือข้างนั้นออก อ้าว โอเค เห็นไหม ฟูยัง ฟูยัง อยากจะทำน่าดู ระวังร่วงลงไปในกระทะจะไข่นะ พอ ไม่คน ไม่คน โอ้ ไข่สีส้มมากอะ ไม่รู้ไข่เขาเลี้ยงด้วยอะไรเนาะ เออ เดี๋ยวแม่พลิกให้นะ เพราะว่าเดี๋ยวออจะไม่ไหว ว้าว รอแป๊บนึง ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไร
ลองนะครับ
ปิดแล้วลูก ปิดแล้ว พอแล้ว
ว้าว
พ่อดูไข่เจียวฝีมือน้องออ
โอ้ นี่เก็บไข่มาเองเลยเหรอ ไข่ก็เก็บมาเองเจียวเอง
ใช่ พ่อไปเอาจานให้หน่อย พ่อไปเอาจานให้หน่อย พ่อเอาจานให้หน่อย
มันจะแรงอะไรขนาดนั้น
เอาจานที่เป็นโค้งๆแบบ
ใหญ่
มาพ่อถือให้หน่อย พ่อถือนี่ให้กัน ถือไว้ แม่ถ่ายวิดีโอไว้ เดี๋ยวมาแม่ตักขึ้นให้ อ่ะเราช่วยกันอ่ะโอเค
อืม
โห อ้าวถือ ให้พ่อถ่ายให้
เก็บเอง
โอ้โห
ทอดเองกินเอง
ยิ้มอะไรยิ้มหวานแต่ ไปชิมกับข้าวเหนียวได้เลย
อ้าว